เจ้าคุณพระสินีนาฏปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพร Facebook แฟนเพจอีสานบ้านเฮามักม่วนโพสต์ภาพพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเมื่อครั้งเดินทางมาถวายผ้าไตรจีวรพระญาณวิลาสเถระหลวงปู่มหาสุภโรเจ้าอาวาสวัดสักกวันตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมข้อความตอนหนึ่งว่าตอนอายุหนึ่งปีสามเดือนพูดว่าจะไปนิพพานรอบรู้ธรรมะบาลีแต่เด็กพระอริยสงฆ์ต่างให้ความเมตตาและอีกหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาหลังจากพิธีกราบถวายผ้าไตรจีวรพระญาณวิลาสเถระและคณะสงฆ์เสร็จเรียบร้อยในขณะที่จะเดินทางกลับเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เจอกับสามเณรอุทุมพรก่อนที่จะขึ้นรถหลังจากทักทายปราศัยพอสมควรจึงได้ขอให้สามเณรอุทุมพรสวดปาติโมกข์ให้ฟังพอฟังจบแล้วเจ้าคุณพระสินีนาฏขอปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพรนอกจากนั้นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้ยังกล่าวว่าขอฝากพุทธศาสนาไว้กับท่านสามเณรด้วยนะเจ้าคะสามเณรรับคำเจ้าคุณพระสินีนาฏแล้วตอบว่าครับ